สวัสดีครับชาวบีกลุ่ม Honda Car นะครับวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของ Honda Sensing นั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนละกัน Honda Sensing เนี่ยก็คือระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยจาก Honda นั่นเองนะครับทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Honda Sensing นะครับก็จะมีอยู่ในรถ Honda 4 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Civic Turbo RS Civic Hatchback RS Accord Hybrid แล้วก็ Accord Hybrid Tech นั่นเองนะครับในสมัยก่อนเนี่ย Honda Sensing มันจะมีแบ่งออกไปเป็นทั้งหมด 4 ระบบด้วยกันนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย Honda ได้ทำการ อัปเกรดหรือว่าพัฒนาตัว Honda Sensing ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ระบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูได้เลยว่า 5 ระบบตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับจัดไป
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ระบบแรกเลยนะครับ ก็คือระบบเตือนการชนด้านหน้าและตรวจจับคนเดินถนนนะครับ ตัวนี้เขาจะมีกล้องแล้วก็เรดาร์ในการตรวจจับสิ่งกีดขวางข้างหน้านะครับ ที่เป็นรถหรือว่าคนถ้าสมมุติว่าเริ่มเข้าใกล้แล้วแล้วเราไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ย ระบบจะทำการแจ้งเตือนเป็นสัญลักษณ์ที่มาตรวัดนะครับ รวมไปถึงเสียงเตือนด้วย แล้วก็มีการสั่นที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับ เพื่อเตือนผู้ขับขี่ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีการชะลอความเร็วเนี่ยครับ ยิ่งเข้าไปใกล้สิ่งกีดขวางเท่าไหร่ ระบบจะทำการเหมือนเบรกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ชะลอความเร็วให้เนี่ยสามารถที่จะหยุดรถนิ่งอยู่กับที่ได้เลยก่อนที่จะชนกับสิ่งกีดขวางข้างหน้านะครับ ระบบต่อมานะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนั่นเอง หรือว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ถ้าเป็นตัว Cruise Control ในรุ่นปกตินะครับ มันจะไม่สามารถที่จะแปรผันความเร็วให้เราได้นะครับ แต่ตัวนี้เมื่อเราเซตความเร็วคงที่ไปแล้ว สมมติเซตที่ 100 อย่างเงี้ย ขับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคันหน้าความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ระบบจะทำการปรับความเร็วที่เราล็อกไว้เนี่ยจาก 100 ลงมาเหลือ 80 นะครับ ให้เท่ากับความเร็วของคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะปรับความเร็วได้จนถึง0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ กรณีที่รถคันข้างหน้าจอดเหยียบเบรกอยู่กับที่เนี่ย รถเราก็จะจอดนิ่งอยู่กับที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรถคันข้างหน้าเขยื้อนตัวออกไปนะครับ หรือมีการเพิ่มความเร็วของคันข้างหน้าเนี่ย ความเร็วของเราก็จะเพิ่มตามเข้าไปด้วยนะครับ ระบบที่3นะครับคือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ ระบบตัวนี้จะทำการเซ็นเซอร์นะครับเลนที่อยู่บนถนนนะครับ ถ้าเกิดเป็นเส้นทึบเนี่ยเวลาเราขับไปถ้าเป็นถนนโค้งนะครับ ระบบจะทำการหน่วงพวงมาลัยให้รถเนี่ยเลี้ยวไปตามเส้นทึบที่อยู่บนถนนนั่นเอง เพื่อรักษาให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับ ในกรณีที่รถเบี่ยงออกนอกเส้นทึบจริงๆนะครับ ระบบจะทำการแจ้งเตือนสัญลักษณ์ตรงมาตรวัดและมีเสียงเตือนรวมไปถึงสั่นพวงมาลัยแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็จะทำการหน่วงพวงมาลัยกลับมาเพื่อให้รถเนี่ยอยู่ในเลนเหมือนเดิมนะครับ แต่ในกรณีที่รถเริ่มหลุดออกไปจากเส้นทึบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระบบจะทำการช่วยชะลอความเร็ว แล้วก็เหมือนช่วยเบรกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ ระบบสุดท้ายนะครับก็คือระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองจะทำงานเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับเวลาที่เราขับในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็ถ้าเกิดมีรถสวนมาหรือว่าตรวจจับได้ว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะครับ ระบบก็จะทำการปิดไฟสูงให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ
โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda Sensing เราไว้พบกับผมและ วีกรุ๊ป Honda Car ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ